ลูกศิษย์ลูกหาที่วันนี้ได้มาก็ผ่านไปได้ดีวันนี้ก็คือการไหว้ครูครั้งที่
ครับ
7 ของอาตมาภาพครูบาเควัดน้ำโจนเหนืออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร การไหว้ครูครูคืออะไรก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครูของครูบาก็คือบิดามารดา
ครับ ครับ
ครูที่สอนหนังสือครูอุปัชฌาย์
ครับ
นะและก็ครูทางธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นการนี้เรามาโดยวันนี้เราครอบเศียรพ่อแก่ก็เปรียบเสมือนเป็นความเชื่อเนาะ
ครับ
ของบุคคลนะโยม
ครับ
อาจจะครอบหรือไม่ครอบหรือจะครอบร้อยเศียรพันเศียรแต่ถ้าว่าเกิดว่าจิตไม่ดีเนี่ย ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างมันต้องประกบกันอย่างละครึ่ง
อืม
เหมือนที่หลวงพ่อสมบูรณ์เสมอว่าไม่มีใครต้นทุนคนเราสูงต่ำดำเตี้ยไม่เท่ากัน
ครับ
อันนี้ก็ผ่านไปได้ดีและขอบใจพี่อนุชา
ครับ
ทรงสิริและชาวและทีมงานที่เป็นปีที่2ที่3ที่ได้ร่วม ถ่ายทอด เสียงและก็รูปภาพนะเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนทางนี้ขอเชิญโยมทางบ้าน
ครับ
นี่ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนทางนี้ก็มาจากไกลๆทั้งนั้นเพราะเขามีความเชื่อว่าครู
ครับ
เราศิษย์มีครูเปรียบเสมือนหมูมีมันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวเราเอง ถ้าเราไม่มีความศรัทธาเราไม่สวดมนต์ไม่มีสมาธิเราไม่มีตัวกตัญญูร้อยครูร้อยครูบาอาจารย์ก็ไม่เจริญ นะจำไว้นะ
ครับ
ก็ขออยากให้ก็ขอบใจแล้วก็ขอบคุณพี่อนุชาและทีมงานวันนี้คัมภีร์นิวแล้วก็อยากให้ทุกท่านที่ติดตามคัมภีร์นิวนี้ก็อยากจะให้ทุกคน ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญวัดน้ำจนเหนือไกลไหม ถ้าไกลเราถ้าอยากไปก็ใกล้แต่ถ้าไกลนะแต่ถ้าไม่อยากไปก็ไกลนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเป็นศาสตร์หนึ่ง ของความเชื่อส่วนบุคคลไม่ใช่ว่าครอบแล้วชีวิตจะรวยพรุ่งนี้ไปรวยไม่ใช่นะแต่ครอบไปแล้วพรุ่งนี้จะเหาะได้ไม่ใช่ครอบแล้วสบายใจ
ครับ
แต่ยังงมงาย
ครับ
งมงายก็คือเราหมักหมมในจิตตัวเดิมก็คือครอบแล้วไม่ต้องทำมาหากินไม่ใช่นะโยม
ครับ
เราต้องทำมาหากินและรู้จักเก็บด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอให้
ครับ
ทีมงานคัมภีร์นิวโดยพี่อนุชาทรงศิริและชาวคณะวันนี้ที่ให้เกียรติทางวัดน้ำจนเหนือที่มาทำการถ่ายทอดในนิตยสารคัมภีร์นิวหรือว่าเฟซบุ๊กก็ขอให้รายการนี้มีคนดูมี คนติดตามเยอะๆเป็นล้านๆคนก็ขอให้พี่อนุชาและ ชาวคณะเดินทางกลับไปสวัสดิภาพไปไหนก็มีแต่คนรักหลงสงสารเอ็นดูเหมือนครูบาอาจารย์ขอเจริญก็คิดว่าเป็น งานไหว้ครูของอาตมาเนาะเป็นปีที่7อาตมาไม่มีอะไรให้นอกจากความรู้สึกที่ดีเป็นบุญน้อยๆบารมีนิดๆเพราะบวชตอนอายุมากก็ขอให้ทุกคนมีสติเมื่อมีสติทุกคนจะมีความสุขที่ใจความสุขคือความอะไรทุกสิ่งทุกอย่างความสุขเกิดจากความว่างเปล่าขอให้รวยๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านเทินที่ดูรายการนี้นะขอเจริญพร ใครจะมาน้ำมนต์นะไม่ขายฟรีนะเอาเลย
ครับ น้ำมนต์นะฮะ
น้ำมนต์นี่
นี่ฮะมา
ขอขนุนนะสสขอขนุนเอายกให้เอาเชิญเดี๋ยวทำ
พิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ พระครูบาเค ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 ในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อาตมภาพ ก็จะขอลาสานุศิษย์ไปก่อน ขอมรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่งจงอย่าได้แคล้ว ให้ได้วิมานแก้วทั้ง7ชั้น เครื่องทิพย์ประกายกองให้พานทองคูณเกิดมีขึ้นมาเอง พระพุทธช่วยนำ พระธรรมจงช่วยแต่ง เทวดาทุกหนแห่งแต่งทั่วกายา พระธรรมเจ้าขา ส่งลงมาให้ถึงมือสานุศิษย์ทุกคนเทิน